สวัสดีครับผม CNJ คุณอาจจะจำผมได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะ แต่ผมจำคุณได้ คีมิโนโตเดโกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยที่ผมหายไปนาน คุณอาจจะไม่เชื่อว่าผมหายไปนานแค่ไหนนะครับ ก็ สิบเจ็ด วัน สิบเจ็ด วันเลย
ตรงนี้ผมกลับมาแล้ว
เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะขอเล่าเท้าความจาก อี พี แรกไปสักนิดนะ เผื่อคุณอาจจะจำไม่ได้หรือมันนานเกินไป จากคลิปแรกที่เราได้ไปทำการบุกเคลียร์สถานีตำรวจในเมืองโรสวูดด้วยความยากลำบากมากนะ เพราะเราไม่สามารถเคลียร์ซอมบี้ก่อนสี่ทุ่มนะครับ ก็เลยทำให้ซอมบี้มันโหดขึ้นนะครับ คุณเห็นห้องปืนนี้ไหม ผมเอากระบองตำรวจมาทุบนะครับ นึกว่ามันจะพัง สรุปมันก็ไม่พัง ผมก็เลยกะว่าจะนอนก่อนครับ แล้วตอนเช้าเราค่อยจะไปหาขวานที่สถานีดับเพลิงข้างล่างนะครับ ใกล้ๆจากสถานีตำรวจที่เราอยู่นะครับ มาทุบนะ ผมว่ามันจะเป็นทางออกที่ง่ายกว่านะครับ ก็ไปชมต่อกันเลย Let's go bro
อ๋อหกโมงหกโมงสวย มา เช้าแล้วเช้าแล้วยังไม่อยากเคลียร์ซอมบี้ตรงนี้เลยว่ะเติมน้ำใส่ขวดเหล้าที่เรากินไปโอเคโอเคไปเชี่ยพายุเข้าแรงมาก ก็ต้องจุกไปเอาอ่าขวานนะครับในสถานีดับเพลิงนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ แบบพายุมันแรงมากเลยมองเชี่ยอะไรไม่เห็นเลยวะ ชิบหายละ วิ่งไปเจอฝูงเขาในกูตายนั่นแหละเฮ้ยเจอแวบๆอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ ไม่มีไม่มีไม่มีหรอก โอ้โหกูถามจริง ปีนแป๊บ โอ้โหแล้วปีนไม่ขึ้นด้วยอะ โอเคขอจ้องจ้องมองมองนกทองร้องฮู้ก่อน มีหนึ่งตัวอยู่โอ้โหอีกฝูงนึงอย่างน้อยก็ไม่เยอะเท่าฝูงข้างหน้าหรอปะมา ไม่ต้องมาขอมือไม่ต้องมา ขอมือขอมือทำไมล่ะ กระบองตำรวจไอ้เหี้ย สวยปะ เสยคางไปทีนึง โอ้ยเบ้าเบ้าโอ้เบ้าเบ้าเบ้ารัวๆใจเย็นๆพายุมันโหมกระหน่ำ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด นี่ไงล่ะ โหเปลี่ยนเป้าหมายเร็วเลยนะมึงเนี่ย จากเคาะหน้าต่างอยู่ อืมหันมาด้วยความเร็วสูง ทางเข้าน่าจะมีแค่นี้วะเฮ้ย ต้องทุบกระจกตรงนี้เข้าวะ ฮะ มันกากขนาดที่ทุบกระจกไม่แตกเลยเหรอเออ กระจกออกโอเคสวยมา เปิดเข้ามาที่ห้อง ออกกำลังกายของโอ้ว้าวมีอีกสองตัว มา แฟนคลับอีกสองคน มาเจอกันหน่อยล้มหนึ่งโอเคผลักล้มสวยสบาย easy easy แถวนี้มีป่ะโอเคภายนอก เคลียร์ระดับหนึ่งนะครับแต่อย่าทำเสียงดังมากไม่งั้นฝูงใหญ่เอามาหิตข้างนอกน่าจะโผล่เข้ามาเท้านี่เรา เปลี่ยนแล้วดีกว่ากางเกงโอ้โหสวยกางเกง ระดับพรีเมียม เสื้อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงน่าจะดีมากๆนะครับ กัน ลงกันรอยแต่มีรอยขวนแบบนี้ไม่เอาโอเคจุดที่เราจะมุ่งไปเลยก็คือ โรงจอดรถนะครับ โอ้ยซอมบี้ไม่มีซะด้วย มามีของแต่งรถ มีดป่าโอ้โห หวานหมู มีดแรงมากๆ ขวานปอนเชี่ยหายากนะเนี่ยแต่มึงไม่มีขวานเนี่ยนะเอ้ยขวานปอนมันทุบแป๊บๆก็แตกแล้วนี่ แต่หกกิโลเลยวะเก็บมาก่อนแล้วกัน โอ้หนักเลยชิป กาวประสานไม้ไว้ซ่อมของได้ นักดับเพลิงโอเคตรงนี้เป็น ที่เก็บเสื้อผ้าใส่หมวกไปก่อนแล้วกัน โอเคเข้ามาห้อง ห้องนี้เก็บอาหารเปล่าอุ้ยผ้าพันแผล อ๋อห้องนี้เก็บอุปกรณ์การแพทย์นะครับ โอเคเสียงเคาะยังอยู่นะครับ ห้องเก็บของ ขวานหนึ่งอัน เฮ้ย skill ขวานแล้ว up หุย อะไรวะทำไมมันแรงจังอะ เชี่ยแรงจัด ห้าจุดแปด กิโลเลยเหรอโอ้มันใส่ไม่ได้แล้วมันใหญ่มากนะครับ โอ้ เอานี่มาข้างหลังแทนเจออาวุธรุนแรงแล้ว เชี่ยค้อนโยเนียอีเต๋อเฮ้ยอีเต๋อนี่ก็แรงว่ะเฮ้ยกระเป๋าเราเต็มแล้วนี่ต้องเลือกระหว่างอีเต๋อกับค้อนอำมหิตว่ะ ค้อนอำมหิตน่าจะดีกว่านะครับแต่อีเต๋อมันอีเต๋อมันคล่องแคล่วกว่านะแล้วก็ไม่กิน stamina เยอะเข้าด้วยอีเต๋อมันเท่าไหร่วะสามกิโลใส่ในตัวก็ได้อะ น่าจะหนักแต่ไม่ได้หนักมากละมั้ง โอเคหนักเริ่มหนักเฉยๆได้อยู่ ใครมันเคาะอะไรวะเดี๋ยว อาจะเอ๋ตัวเองนี่ไงละค้อนอำมหิตห้องนี้ห้องอะไรห้องเก็บของอีกแล้วเหรอไม่ถูพื้นโอเค ถ้าเจอเยอะๆน่าจะสู้ไม่ไหวนะเนี่ยค้อนนี่มันยกช้ามากโอเคมีอีกตัว ตูมได้ยินซะด้วย โอ้ยเชี่ยหนักจัดจัด หนักจัดจัดเลยต้องเพ่นแล้วปะเพราะว่าต้องใช้อีเตอร์แทนปะค้อนนี่ไม่ไหวปะเก็บมาแล้วก็ถืออีเตอร์ด้วยสองมือ โอเค ค้อนจะอยู่หลังเราอยู่นะ หิวข้าวไม่มีที่เปิดกระป๋องข้าวกินอีก โอ้ยพายุโหมกระหน่ำรุนแรงอะไรอย่างนี้ ปีนไม่ไหวเลยกู เฮ้ย เอออย่างนั้นแหละเหนื่อยด้วยโอ้โหปีจนเหนื่อย นี่ไงเจอ อีเต๋อหน่อยเป็นไง skill ขวานเรา up อยู่เนาะมันมี skill ขวานไว้เนี่ยมีดิเรา up มาขวานเร็วหนึ่งแล้วก็มี boost แหละสวยใส่ตำรวจแล้วเข้าไปเอาปืนแล้วก็ move ไปหาบ้านดูเลยแล้วกัน เอาค้อนปอนทุบแป๊บๆน่าจะพังแล้วแหละค้อนปอนมันแรงมากเลยนะเอากระบองทุบแม่งนานจัดถ้ามันแต่ไม่ผิดมันจะกดทำลายได้นี่ โอ้มันกดแยกชิ้นส่วนชิ้นส่วนเลยเอ้ยยังไงโอ้โหครั้งเดียวแตก อุ้ยครั้งโอ้โหมันครั้งเดียวพังเลยเหรออะไรมันจะง่ายขนาดนั้นโอ้ shit ปืนอะไรบ้างวันนี้โอ้โหสิ่งที่เราต้องการ ต้องจัดเกียร์ไปถล่มข้างนอกว่ะ ปืนลูกซองอุ้ยอยู่สามแปดปืนอะไรวะสามศูนย์แปดเห็นกล่องหนึ่งนี่โอ้โหสามศูนย์แปดอีกเบิ่ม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 เลยคือลือเลย
เอาบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
ไม่มีอันนั้นว่าสิ่งเล็กที่เรียกว่าที่พายแล้วมันจะใส่ปืนได้สองกระบอกอะดิโอเคงั้นรอบนี้เราจะเอาลูกซองไปกวาดถล่มมันก่อน แกะกล่องอีกสิบเอ็ดกล่องมีกี่นัดวะโอ้หนัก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 ตายไปเนี่ยกูไม่ตายไม่ตายไม่ตาย What? What the fuck? Reload ให้มันเต็มแปดนัดมา แค่ไหนกันเชียวแต่พายุมันแรงมากเลยนะ อุ้ยเหี้ยท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ตำตำตำมาดิกูโก้กากมาเลย reload ระหว่างเดินเปิดดีๆ ไม่เป็น เปิดดีๆไม่เป็นตีดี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 ไม่เป็นตายถล่มซอมบี้นี่เป็นเรื่องที่มันมากโอเคมีอีกตีหนึ่งนะ ไม่ได้ยินเสียงปืนแล้วเหรอวะตีใหญ่หน้านี้ไปไหนแล้ววะ ดูโล่งๆนะ โอ้พายุเยอะแรงมากผมเข้าไปพักก่อนไม่ไหววะหิวข้าวเลยนะครับ เกือบแล้วกู บองก็เบาเกิน โอเค เอ่อถ้าจะไม่ผิดห้องอาหารอยู่ข้างบนห้องอาหารอยู่ข้างบน จ้าเอ๋ โรงนอน โอเคตรงนี้เปล่า ใช่ไหม โอเคใช่ใช่โอเคมีอาหารที่เรากินได้ละมา เปิดกล่องขึ้นมามีโปสเตอร์กับกินลบสามสิบ วันน้ำ กินมาเลยแล้วกันกุญแจรถอะไรอ่ะอันนั้นหรือเปล่าวะไอเขาเรียกว่ารถอะไรวะ เอ ที วี โอเคธัญพืชอบกรอบได้อยู่แต่เราง่วงแล้วอะดิ โอเคแถวนี้กันแล้วกันปีนเชือก ปีนปีนไม่ได้ใช่ท่านี้นะ โอเค ซอมบี้แถวนี้ไปไหนกันหมดออกมาให้เคลียร์หน่อยไซ let's go ถือปืนสิพี่เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว ว้ายลูกขัด มีอีกเปล่ามีอีกเปล่าเชียร์ลูกขัดอย่างนี้ก็เวอร์เหมือนกันนะเนี่ย เข้าได้มีกุญแจหรือเปล่านะหุ้ยมีกุญแจเสียบคารถ เสร็จคันนี้หรือเปล่าที่เรามีกุญแจไม่ใช่ข้างในว่ารถหมดอะ อ๋ออันนี้เปล่าวะรถบ้านเหรอ ยิงตัวเดียวไม่ค่อยคุ้มเลยวะ อุ้ยนี่ไงใช่เรามีกุญแจอันนี้ว่ะเอาวะเฮ้ยเอาวะเฮ้ยขอเข้าไปดูหน่อยนะ อุ้ยหืมว้าว ไอ้ซาดเกือบไปละโอเคเอาปืนพกมายิงแล้วกัน เรามีรถแล้วก็มีบ้าน กบดานเล็กๆแล้วอันหนึ่ง ยิงไม่โดนเลยว่ะ ระยะไม่ถึงหรือ skill ไม่พอวะเนี่ยโอเค กูถามจริงเถอะ อืมพอดี level up พอดี level up เกือบแล้วใช้ชีวิตด้วยความเสี่ยงโอ้มีตัว โอเคอุ้ย up ปุ๊บแล้วแม่งยิงง่ายขึ้นเลยว่ะเมื่อกี้ยิงไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่โอเคป่ะรีบไปกันเถอะตัวละครก็ง่วงแล้ว แล้วถอยรถคันนี้ไปลาก อ่าอันนี้ ซอมบี้ เฉียงฝั่งนี้น่าจะได้ อุ้ยเหี้ยละ ไม่เข้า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 สวย โอเคระยะนี้ก็ นัวนัว headshot headshot เถอะ ปืนขัด โอเคเอลิออนเอสเคนเนดีเข้าสิง reload แป๊บ ต่อพ่วง ต้องถอยมาอีกเหรอต้องถอยมาอีก ลีออนเอสเคนเนดีไหมล่ะ นี่ไง headshot one tap one tap ไม่ไม่ตายอีกเหรอโอเค ดูก่อนว่ามีตัวไหนที่มันจะวิ่งมางาบเราตอนเราบรรจุกระสุนเอ้ยเป็นตอนเราพ่วงรถหรือเปล่าโอเคไม่มี โอเค พ่วงรถเสร็จละชวาบสวย ไปเลยออกผจญภัยกันดีกว่า ผมว่าเราไปจุดที่ผม ต้องการเลยแล้วกันนะครับมันจะเป็นค่ายกักกันนะ ซึ่งมันอยู่ออกจากแมปเมืองไปอีก ระดับหนึ่งอะแต่ว่ามันจะปลอดภัยถ้าเราเคลียร์ซอมบี้ตรงนั้นหมดแล้วว่าเราไป เชี่ยเอ้ยเอาปืนเรายังไม่พอว่ะ เราไปสภาพนี้เราแตกแน่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวขอกลับแคมป์แถวสถานีตำรวจกันแล้วกันนะครับขนของขึ้นรถกันขนพวกปืนพวกอะไรกัน อาวุธเรายังไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ ฝั่งไหนใกล้สุดวะ ข้างหลังนี่มีทางเข้าหรือเปล่าวะ คนละฝั่งแน่เลย โอ้ชนชน ตรงนี้ได้มา ไหนซอมบี้อยู่ไหนซอมบี้ โอเคไม่มีใครตามเยอะโอ้ฝนเริ่มเบาบางลงละขอไปขนของก่อนละกัน ปืนที่เราจะใช้หลักๆอันไหนกระสุนเยอะก็เอานั่นแหละนะครับ เชี่ยมีทีวีด้วยเฮ้ยมีอ่างน้ำด้วยเหรอดีจัดเลยว่ะผมว่าเฮ้ยเรามีบ้านอยู่แล้วว่ะแต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ไปโคตรโก้ฉันเก็บของก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่ามันก็พอใช้แหละนะไมโครเวฟใช่ปะเนี่ยใช่ไมโครเวฟไหมมึงไปไกลๆกูเลยนะกูไม่ชอบมึงอย่างรุนแรงทำ save บินเพราะไมโครเวฟนี่แหละ skill เลยหกโมงเย็นเป็นเพาะปลูกโอเค level up อืมชั่งใจอยู่อันนี้มันก็พื้นที่น้อยเนาะแต่ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะแต่ว่าเรางั้นเราไปแคมป์บ้านปลอดภัยกัน เพราะว่าจะปลอดภัยนะแต่ซอมบี้น่าจะเอาเรื่อง ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่ เขาจอดหน่อยนะครับ จะเอตัวเองมีของมาฝากเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บของก่อนนะโอเคมีแขกมาละโอ้มีของมาฝากครับพอดีมีสิ่งอะไรที่เรียกว่าลูกกระสุนนะไอสัตว์ มึงมาให้หมดเมืองเลย หัวโยกไปดิ เฮ้ยอย่าอย่าทำร้ายกระจกบ้านผม เหมือนเดิมนะครับ โอเคบ้านเคลียร์แต่ปิดประตูไม่ได้แต่ซอมบี้แห่มากันเยอะมาก สองทุ่มแล้วตอนเนี้ย ซอมบี้เริ่ม alert ไม่เป็นไร มาเยอะขอเม็ดเดียวตายหมดแมปอะ มีตั้งสามร้อยนัดดราหน้ากันเข้ามา เพื่อความอยู่รอดของประชาชน เกี่ยวอะไรวะ โอ้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อุ้ยเหี้ยแล้วกู What the fuck ทัวร์ลงว่ะอยู่ๆก็ทัวร์ลง รอกูแป๊บทัวร์รอกูแป๊บ ทัวร์รอกูแป๊บ ยังขัดลำกล้องอีกโอ้อะไรวะเนี่ยนะ ต้อง reload ดูเยี่ยไม่ต้องถอยป่ะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มันก็ยังไม่ขึ้นลำให้ ต้องยัดใส่กันถึงจะชักโอเค มาดิ มาดิ สองตัวครบ มาดราหน้ากันเข้ามาหมดยังหมดยังยังไม่หมดโอเคเชื่อจะสี่ทุ่มแล้วป่ะ งานหยาบแล้วเรามาสองเลนอย่างนี้ยาก แรงไปเคาะประตูบ้านกูวะนะเฮ้ย ศพเต็มบ้านมันก็เยอะไป อย่าจะสี่ทุ่มแล้ว อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ ว่าแล้วไงมันวิ่งแล้วไง สี่ทุ่มเราคึกว่างั้นสี่ทุ่มเรามึงคึกกันเหรอโอ้ หมดแน่นะ หมดแน่นะ ขอนอนก่อนละอยู่ในรถบ้านมันน่าจะทำอะไรเราไม่ได้มั้ง โอเค เข้าไปโอ้ย เสียวแวบเสียวแวบขออะไรกินให้มันสดชื่นใจหน่อยนะปลาซาดิน อบสดๆร่อนๆอ๋อกินผิด ตู้เย็นมีอะไรสดเนื้อกินปะ เนื้อสดอะไรสดเนื้อคืออะไรวะ โอ้จะรอเลยก็ได้นะแต่มันจะไม่ตื่นอ๋อโอเคตื่นอยู่หรอก ไป
จ้าเอ๋ผมก็ต้องขอตัดจบคลิปตอนนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปมันจะยาวเกินไปละ
ยี่สิบนาทีนะ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ผมจะไม่หายไปนานอีกละ
บ๊ายบาย